สวัสดีค่ะ คุณครูวันนี้คุณครูจะมา อธิบายการเขียนตัวเลขไทย เมื่อวานเราเขียนตัวอะไรไปคะ ถูกต้องเมื่อวานเราเขียนเลข0ไป วันนี้เราจะมาเขียนตัวเลขอะไรนะ เลข1ไทยค่ะ วันนี้เราจะเขียนตัวเลข1ไทยกันนะคะ เลข1ไทย เลข1ไทยนะคะ หยิบดินสอขึ้นมาเลย หยิบดินสอเลยค่ะลูก หยิบดินสอขึ้นมา เลข1ไทยมันมีอะไรนักเรียนสังเกตดูนะ มีหัว เพราะฉะนั้นเราต้องเขียนหัวของตัวเลข1ก่อนนะคะ เราไม่ใช่ลากจากข้างหลังอย่างนี้มาได้ไม่ได้นะ มันมีหัว เพราะฉะนั้นนักเรียนลากที่หัวของมัน ม้วนอย่างนี้นะคะ ค่อยๆม้วนนะคะลูก ค่อยๆม้วนนะคะ ค่อยๆม้วนไปเรื่อยๆ เขียนไปเรื่อยๆจนถึงตัวสุดท้าย ข้างล่างนี้ก็เช่นเดียวกันนะ มันไม่มีตัวอย่างให้ดูใช่ไหมคะ นักเรียนก็ลากเหมือนตัวอย่างด้านบนสีดำนี้เลย นี้ค่ะ เหมือนดอเด็กเลย บางคนบอกเหมือนก้นหอยเลยค่ะคุณครู ถูกต้องค่ะ ด้านล่างนี้นะ ด้านล่างก็มีอีก นักเรียนก็ลากได้เช่นเดียวกัน เลขที่พื้นที่เปล่าๆนี้นักเรียนลากไปได้เลย เว้นบรรทัดด้วยนะคะ นี่ลงไปเลย ให้ตรงแถวเดียวกันเลยนะคะ ถูกต้องค่ะ นักเรียนค่อยๆเขียนนะลูกไม่ต้องรีบนะคะ เอาให้ตัวบรรจงเต็มบรรทัดสวยๆเลย นี่ไง เห็นไหมคะ เห็นไหมเอาให้ตรงนะลูกนะ อย่าลืมเส้นปะแล้วก็ด้านนี้ข้างล่างด้วยนะคะ ไปฝึกเขียนกันด้วยนะคะ เลข1อย่างเดียวนะคะลูกวันนี้เขียนเลข1อย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาเขียนเลข2กัน วันนี้เขียนเลข1พอ โอเคค่ะ งั้นคุณครูลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ